ครับที่ปล่อยบ่ล่ะแม่นะคิดว่า
บ่ทันได้ว่าซุ่มมื้อนี้จงไว้หมด
โอ้ตอนนี้จงไว้ไอ้ซุ่มที่ขายเขาขายออกไปหมดแล้ว
ขายไว้แล้ว
ครับขายลงเรียนการเมืองนี่ละรีบสทนี่ละที่ หมดไป200,000กว่าขายจักตัวละ200,000กว่า
3-4ตัวนี่ละ
4ตัว 4ตัว4ตัวก็ได้200,000ได้บ่
ครับ ก็บ่ถึงบันไดดอก
แสนกว่า
แสนกว่านี่ละ
โอ้ยเกือบไม่ได้เป็นสทเนาะเจ้าเนาะ
ได้เป็นแล้ว
จากพ่อผู้ฮะ
ได้เป็นอยู่
ได้อยู่มันบ่นี่
ได้
เพราะนึกว่ามันบ่ได้นึกว่ามันสอบตก
บ่
ได้เนาะ พี่น้องควายนี่นอกจากการ
ก็
เลี้ยง สร้างฐานะเนาะครอบครัวแล้วก็เฮ็ดให้เป็นสทได้คือกัน
ครับ ได้
ก็ย้อนได้จากการเป็นขายควาย
ครับ
เอาเบิ่งตัวต่อไป พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะล่ะครับ เลาะตอนเที่ยงพี่น้อง ไปเบิ่ง พี่น้องที่เพิ่นเลี้ยงควายคอกบ้านๆนะครับ เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากสิสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว ก็ถือว่าซอยกันอนุรักษ์ การเลี้ยงควายครับ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้เกิดใหม่รุ่นได้เห็นนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องไป อีกคอกหนึ่งครับ ได้เป็นเสือท่อกับพ่อเลี้ยงควายเด้อพี่น้อง บรรยากาศจะเป็นจังไดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว พ่อใหญ่ซ้ายเนาะอิหยังก็โคตามีบ่
ฮะ
นามสกุลเจ้าหยังก็คือ
โคตามี
โคตามีพี่น้อง จำนามสกุลเราได้ครับใครครับข้า
โคตามี
ครับเราเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ใดฮึ
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ก็ปลดเกษียณแล้วล่ะ
เอาตอนนี้ปลดแล้วบ่
ปลดแล้วเป็น
ตำบลบ้านโคกอุดมเนาะตำบล
พรเจริญ
พรเจริญ
ครับ
อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬพี่น้องเราเลี้ยงควายเจ้าเลี้ยงมาดนได้พ่อผู้ใหญ่นี่
ไม่หลายปีเด้อ
จักปี10ปีได้บ่
ได้เลี้ยงมาแต่ นั่นเนาะ
ตั้งแต่บ่ทันได้เป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านจนได้เป็นจนปลดเกษียณ โดนเติบได้เนาะ <laughs> 20 ปีได้บ่พ่อผู้ใหญ่
ได้เลี้ยงน้ำปลายางมาอย่างว่านี่ก็ขายควายแหละปลูกยาง
โอ้ขายควาย ซื้ออันเนี่ยซื้อต้นยางนี่ก็ขายควาย
ขายควายมีแต่ขายควายหมด
ขายควายซื้อต้นยาง ซื้อที่นำบ่ หรือที่บ่ได้ซื้อ
ที่บ่ได้ซื้อแต่ว่าที่มีแต่ไปหาเงินทางอื่นมาซื้อ
ครับ ควายนี่เขาซื้อพันธุ์มันพันธุ์ยาง
ขายซื้อพันยางปลูกยางขุดหลุมอิหยังแม่นหมดเกี่ยวกับยาง
แม่นบ่ โอ้ เฮาก็ได้จากการขายควาย
ขายควาย
อ๋อมาลงทุนในการปลูกยาง อ๋อ
ตะกี้ ควายหลายกว่านี้เป็น
บ่
ก็เคยเป็นเศร้ากว่าตัวพุ่นน่ะ
ป้าแต่ก่อนน่ะนะ
แต่
ตอนนี้เฮาเหลือจักแม่ซั่นตอนนี้
เหลืออยู่ แม่ใหญ่ๆนี่มีสี่หรือ
มี 4เนาะตอนนี้เนาะปีนี้4มีบักตัวน้อยเนี่ยตัวนึงเนาะ
ตัวแม่
อ๋อพามาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งควายตัวแรกเรานี่ตัวนี้เป็นจังไดมาจังไดตัวนี้ เพื่อเนี่ยเอาตัวแรกก่อนข้างๆเจ้านี่เอา คุณชุดตัวอยู่ตัว
ก็บ่เป็นหยัง
ไปวัดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ให้พี่น้องทั่วโลกเพิ่นเบิ่งแหน่สูงมันได้ควายเจ้า
ไม่ <laughs> บ่สูง
ผมไปใกล้ได้บ่นี่
ได้
เอาจับไว้เอาผมจะวัดให้ ได้ไหมก็จะซีนมาพี่นี่ ตัวใหญ่ของเราเด้นี่
130นึงนะ
เกือบอันนี้130ประมาณเกือบ140 138 เอาถือไว้ก่อน
เพื่อนแต่แม่นั่นไง
แม่นี่บ่ลูกเด้อลูกหลาเด้อแม่นี่140แม่นี่138พี่น้องนี่ อันได้ลูกยักตัวละตัวของเจ้าตัวนี้
สอง
ได้สอง
ครับ
อ๋อเทเลลูกเพิ่นคือขายออกแล้ว
นั่นแหละตัวน้อยน่ะ
โอ้ตัวนี้น้อยนี่เนาะ เราเพิ่นนี่140นี่
นี่ลูกมันด้วยกัน
โอ้ได้เพิ่นได้ลูกไปนี่
บ่เนี่ยกำลังมั่นอยู่นี่
เฮ้ยกำลังม่านบ่
มีทองแล้ว
เอาเราพ่อเพิ่นทั้งไหนบาดนี่
ขายหนีมาเลยเด้อ
ตัวพ่อเนี่ยนะ โอ้เป็นยังไงคือเด็กขายเพิ่นออก
ขายมาเล่นมาลงสอท่อสอแท้ไปเลย
<laughs> เอาว่างนั้นในลงสอทอนั่นก็เจ้าอยู่บ่
ลงอยู่
หมดหลายไปบัดนี้ลงสอทอหั่น
200,000นี่ละ
หมด200,000เป็นสอทออันบ่ ของสอทอทุนได้หมดหลายในของสอทอทุนหูน้ำเพิ่นบ่
ก็ที่ซ้ำๆกันไปละ
สัก200,000พี่น้องเอ้ยลงสอทอก็บ่แม่นว่าสิบ่เสียเงินเด้
เสีย
<laughs> เสียคือกันให้พี่น้องมันไว้ที่ใส่เนาะ สมัยนี้บ่ได้สมัยหน้าค่อยว่ากันไหม
<laughs>
พี่น้องเอ้ยขายควายอันลงสอทอครับนอกจากไอ้ซื้อยางแล้วเนาะ เอาเพิ่นแม่ใหญ่นั่นซื้อจังได๋แม่ใหญ่นั่นทูนทั้งคนเจ้า
ว่าเอิ้นแต่มันอีกวมซื่อๆนี่แหละ
เอิ้นอีกอม ครับที่ปล่อยบ่ล่ะแม่นะคิดว่า
บ่ทันได้ว่าซุมมื้อนี้จงไว้หมด
โอ้ตอนนี้จงไว้ไอ้ซุ่มที่ขายเขาขายออกไปหมดแล้ว
ขายมาแล้ว
ครับขายลงเรียนการเมืองนี่ละรีบสอทอนี่ละที่ หมดไป200,000กว่าขายจักตัวละ200,000กว่า
3-4ตัวนี่ละ
4ตัว 4ตัว4ตัวก็ได้200,000ได้บ่
ครับ ก็บ่ถึงบันไดดอก
แสนกว่า
แสนกว่าๆนี่ละ
โอ้ยเกือบไม่ได้เป็นสอทอเนาะเจ้าเนาะ
ได้เป็นแล้ว
จากพ่อผู้ฮะ
ได้เป็นอยู่
ได้อยู่มันบ่นี่เพราะนึกว่ามันบ่ได้นึกว่ามันสอบตก
ได้ บ่
ได้เนาะ พี่น้องควายนี่นอกจากการ
ก็
เลี้ยง สร้างฐานะเนาะครอบครัวแล้วก็เฮ็ดให้เป็นสอทอได้คือกัน
ครับ ได้
ก็ย้อนได้จากการเป็นขายควาย
ครับ
เอาเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องบ่หยอกกับเราพี่น้องฮู้กับเรามาสิ20 ปีแล้ว ฮอดอยู่เราพอผู้ใหญ่เนาะ
เบิ่งตัวไหน
พุ่นแล้วตัวพุ่นแล้วตัวถัดไปพุ่นแล้วครับ
ทุกคนป่ะ
อันนี้ตัวแม่ใหญ่บางหันเนาะที่ว่าบางหันเนาะ อัน พ่อบ้านๆนี่เฮาพัฒนาเนี่ยได้พ่อบ้านๆนี่มันก็เกิดจากคอกของบ่
ตามีตังกว่าก็ซื้อมาแม่เดียว
ครับ
บ้าน
เลี้ยงควายเริ่มแรกนี่แม่เดียว
แม่เดียว
แม่นางบ่
แม่นางสิแหละ
ครับแบบนี้วะเถอะมันก็ใครมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆ
เพื่อว่า มันช่วงนั้นว่าได้ขายเนาะมีแต่เลี้ยง
ครับ จนเศร้ากว่าตัว
ก็ จน21ตัว ก็เลย บัดนี้ฮอดยามวังปี47 48นะเขาเจ้า กำลังฮิตปลูกยางแม่นบ่
ครับครับครับ
ก็เลยขายควายปลูกยาง
เพราะว่ามันหาหมึงเลี้ยงยาก คนปลูกยางหลาย็
ก เลยจงไว้สองแม่นี่
ก็แม่เมื่อกี้แม่ใหญ่ โอ้แม่นี่คือหนาแท้มาวัดนี่พี่น้องคนมึงเนี่ยผมว่ามันเป็น145บ่นี่ขาหนาเด้อว่าขาหนาขาหนา ตืบ140 140พอดี โอ้ตัวนี้ก็จะบ่วาง7-8 ปีแล้วบ่นี่แน่มือเพิ่นนี่ ได้บ่
อันนี้ก็ได้หัวก็ได้ลูกสองให้กัน
หัวแต่ลูกสองก็สิวาง7 ปีนั่นตัวซั่น แม่นบ่ครับ
นี่ก็ลูกมันเทียนนั่น
หลังๆก็ลูกเพิ่นบ่นะ
ลูกมันแต่ว่าตัวน้องตัวนี้ขายแล้ว
น้องตัวนี้
ควายเถิก
อ๋อ เฮาบ่เอาควายงามก็จะมาใส่บ่หรือมันต้องเสียเงิน 2,000 3,000 พุ่น
ก็ บ่ได้ผสมแล้วสมมันบ่ทันติดนี่เขาว่ามันบ่ติด
มาผสมเทียมนี่บ่ครับ
น้ำเทียมบ่ติด
พ่อทางไหนล่ะบัดนี้ที่เอามาใส่นะ
จักอันที่เขาว่าแบบ
เก้าเจริญ
เอียงแล้ว
เบิ่มพันล้าน
ตุ้มเพชรอุบลเอาไว้เมื่อนี้ละ
แสน โอ้เพชรอุบล เพชรอุบล
อันนี้ก็ควายสมเทียมเหมือนกันนี่แม่นี่
พ่อได้ตัวนี้หุ่มน้ำเพิ่นบ่
พอมาเลี้ยงว่า ปศุสัตว์เขาจะมาสมใหม่
อาจจะเป็นกลมก็ได้เห็นบ่ครับ ฟรีบ่บัดนี้ของ
5,500
1,500อ๋ออาจจะเป็นลูกกลมก็มั้งนี่แน่เบิ่งนี่ ซีพี่บริจาคนำเชื่อให้กรมปศุสัตว์
เนี่ยนี่แหละ มันหัวก็ได้ตัวแต่ว่าแม่นี่เขาว่ามันบ่ติดนี่
บ่มันผ่านรอบเท่าใดล่ะจักมือจักเว้นแล้วผ่านรอบมา
นั่นเป็นปีแล้วเนาะ
เอาเพิ่นบ่ทันได้ลูกจักเที่ยบ่นี่
ก็ได้ลูกตัวนั้น
ตัวนั้นแล้วก็ตัวน้องมันขายอีกน้องเพิ่นได้โดนได้จัก
กับน้องมันอีก ว่า3 ปีนี่ละกำลังใหญ่ขึ้นกันกำลังนี่แหละ
3 ปี โอ้แต่ตัวผู้นะแต่ตัวนี้ยังบ่จากนั้นมาบ่มีลูกเลย
ขาย บ่ จังว่าผสมมันบ่ติด
เจ้าคือบ่ขายถิ่มซั่นมันบ่มีลูกให้เจ้า
ก็ว่าสิ ผสมอีกอยู่
ผสมอีกจักเที่ยก่อน มันเป็นสัตว์เป็นไหนควายเจ้ามันเป็นสัตว์ ต้องเปลี่ยนใหม่ตัวนี้จากพ่อผู้ใหญ่ก็เป็นท่านสทแต่ซั่นนี่ เนาะต้องเอิ้นสทเด้เนาะ
อันนั้นก็ได้คือเขา
<laughs> กับพ่อใหญ่ไส้ข่อยคือเอา โอ
อันนั้น้ก็ได้คือเขา
หนาดีไหมยาวเพิ่นนี่เนาะ เจ้าว่าคือผมบ่ แม่นี่หนา อ่างใหญ่เติบยาว เป็นแต่เป็นอันนี้อยู่นี่เป็นแต่เป็นแม่บอกต่อไปอยู่เนาะ ชื่อเพิ่นว่าจังไดล่ะครับนี่
โอ้ยจากเอื่น เอิ้นตาอี กล่อมหมดเลยเคยไหม
โอ้เอิ้นชื่อเดียวกันหมดเลย
เออ
อ๋อเบิ่งตัวนี้หน่อยเนี่ย
ต่อแม่ซุมแม่มันใหญ่นะ
บ่
อันนี้มันตายแล้วก็เขามันไว้นั่นน่ะ
เอาสิ
แม่ใหญ่กว่านี้ แม่มันแนวมัน
โอ้ สังเกตเบิ่งว่ามันหลอดลงบ่
หลอดเดียว
หน่อยลงหน่อยลงเจ้าหูสาเหตุบ่
แต่แล้ว
บ่พอ ผู้ใหญ่หูบ่สาเห
เขาจะว่า มันเป็นน้ำพันมันเถอะ
ตุที่มันหลอดลงคือว่า พ่อทับลูกลูกทับพ่อ สายเลือดมันชิดกันนะ มันก็เลยเฮ็ดให้มันหลอดลงสมัยรุ่นพ่อเฮา40ปี50ปีแบบท่วมหัวยืนมือเลยเห็นบ่170 180มันก็ลดลงลดลงซะ
แต่ว่าแม่มันใหญ่กว่านี้เลย
ครับ ครับนั่นบัดนี้มันทับกันด้วยนี่แม่ทับลูกลูกทับแม่น่ะ พ่อทับลูกลูกทับ แม่กันมันก็เลยหลอดลงสาเหตุมันเด้ เฮาต้องเอาพ่อพันธุ์ทางอื่นมาทับ ที่มันบ่เป็นสายเลือดใกล้กันนะ เนี่ยพี่น้องสาเหตุกล้วยหลอดลงเอาเบิ่งตัวนี้น้อยนี่เอาอีกแม่สุดท้ายนี่ฝากพี่น้องเพิ่นนี่ ที่มักเลี้ยงควายนำกันพี่น้องมาทายฝากเพิ่นเมื่อวานบ่ได้ลงไปตีกอล์ฟ
เตี้ย
<laughs> ไปออกรอบกอล์ฟตัวนี้ก็สูง135ครับนี่ ทายอยู่ใต้ห่
มัน
มยาง
กำลังม่านนอนๆนี่แหละมีอยู่
อันนี้ก็พ่อที่ขายออกแล้วนั่นบ่ครับ กับพี่น้องเพิ่นนี่บ่ทับกันนี่
บ่
ทางอื่นอยู่
ทางอื่นอยู่
อาจจะแม่คนละแม่
ทางอื่นอยู่
เอา เจ้าอันเลี้ยงควาย ท่านสท
ร้อยเท่าไรก่อนนี่
130กว่า
130กว่าทำไมแม่น140เนาะ
ครับ
แม่นก็
140นี่ถ้าได้ลูกมาแล้วน้ำกวนกับ80,000กว่า บ้านเฮานะ
อ๋อ
ลูกมันใหญ่ๆเติบนะทั้งสั้นนั่นก็สิ70,000กว่า ซุมื้อนี่เด้แต่มันขึ้นมาลง แล้วแต่ตลาดนัดโคกระบือแต่ละหม่องก็ถือแพงบ่ทอกัน เฮาเจ้าเลี้ยงควายมาโดดๆนี่ พี่น้องเพิ่นเบิ่งเงิน YouTube ทั่วโลกนี่ล่ะ
เตี้ย
เจ้าเว้าให้เพิ่นเนี่ยมันดีบ่ดีแนวใดเว้าพี่น้องเพิ่นฟังเนี่ย หรือสิตัวเพิ่นมาเลี้ยงควายก็ว่าจังนั้นเอ้าดีแนวใดเอาเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟัง
ดี ดีมี ประโยชน์กับเฮาน้ำไม้น้ำหน้านี่
ครับ
กล้วยขี่ ก็ไปใส่ไหหน้ากับผมกับผูกตามไหหน้าเลย
หมายถึงว่าขี่เพิ่นนี่ก็ไปใส่ให้หน้าก็บ่ต้องซื้อปุ๋ยยาก
บ่ได้ซื้อยากไหหน้าหน้าผมเขางามเพียงเดียวนี่
บ่โอ้นอกจากเลี้ยงควายนอกจากได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนอกจากได้เป็นสทแล้วเขาก็งามนำ
ทั้งไตเฮียนนี่ งามเฮ็ดอยู่นี่กินก็หมด
เขานั่นน่ะงามกว่าหมู่
<laughs> งาม
ปุ๋ยเคมีได้ใส่บ่
ก็ ใส่ที่สองเทละสอบ
ใส่หน่อย
ใส่หน่อยประหยัดลงอีกนะ
ครับบาดขี้มันเฮาได้ขายบ่นอกจากเฮาใส่หน้าแล้วนี่
ได้ขายกันแต่ว่าสิขาย เขาจะมาถามอยู่ทุกมื้อ
ขี้มันน่ะโอ้บานควายได้ขายง่ายบ่บานควาย
ง่ายแต่ว่าสิขาย
โอ้เนี่ยพี่น้องฟังไว้เด้อขี่ก็ได้ขายง่าย
นี่ถ้าแม่นี่กันเขามาให้45เลยนี่
ไอ้ท้องอ่อนๆนี่นะสูง130บวกนี่กะบ่ทันปล่อยเอาไว้เป็นแม่บอกก่อนเพราะว่าถ้าบ่สั่นหมดแล้วเกี่ยวเหลือ4ตัวนึงนี่
บ่ เอาไว้ก่อน
ต่อไปก็สิปีละ4ตัว4ตัวแล้วนี่
นั่นล่ะ
ต้องไปสิ่งที่เปลี่ยนก็คือไอ้การคัดเลือกพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
เอาทับตัวได้เท่านี้ของสททุนเด้กล้วยบักเถิกได้แล้วนะ
มันท่านนี่ขึ้น
มันขึ้นก่อนก็มาทับเนาะ
ก็ว่ามันดีอยู่เลี้ยงควาย มีตีนมีมือมาอย่างเงี้ยเลี้ยงควายมีควาย
อ๋อถ้าบ่มีควายนี่จักสิจั่งใดเนาะบ้านเฮาเนาะ นะพี่เนาะ
มันได้เลี้ยงมาแต่ใดแต่เป็นเด็กน้อยมา
โอ้ตั้งแต่ฮู้จักควายมาก็เป็นมาเลี้ยงเลยควาย
เลี้ยงควาย
ครับครับ
บ่
เอา
ได้ปลาถิ่มจักเที่ยนะเลี้ยงควาย
ครับ เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเฮาเลย แล้วก็เพิ่นก็มีอยู่มีกินกับกล้วยเฮานี่แหละเนาะ
ย้อนควายนี่ล่ะ
ครับครับเอาหันมาเลี้ยง
วันนี้ ล่องเขาบ่มีเงินว่าสิไปเอาไสเพิ่นแต่ผู้สิให้
โอ้หมายถึงว่า
<laughs>
เขาจะไปยืมนี่ปุ๊บเขาเห็นเฮามีควายนี่เขาให้ทันทีเลย
ให้
ถ้าเฮาบ่มีหยังนี่ก็ห่วยยื้อยักยื้อหย่อนเด้เนาะจักสิให้ยืมบ่ให้ยืมเด้เนาะแม่นบ่
มีแต่ผู้อยากให้ยืมเรื่องเงินเนี่ย
<laughs> เพราะว่าจังได๋เฮาก็ใส่อยู่แล้ว
<laughs>
ครับมาคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับพี่น้องผมกับท่านสท ไส้เนาะ
ครับ
อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับพ่อพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ